วาสนาสะใภ้หมื่นล้านแก้มบุ๋มสามีเซอร์ไพรส์ทุกเดือนของขวัญแพงเวอร์ค่ะก่อนแต่งงานว่ารักกันมากแล้วหลังแต่งงานดูเหมือนว่านักธุรกิจหนุ่มพีทกันตพรจะคลั่งรักและหลงสีภรรยาสาวสวยแก้มบุ๋มหนักมากนะคะมีโมเมนต์คู่หวานออกสื่อให้เห็นกันตลอดและทุกวันสำคัญก็จะมีของขวัญมีเซอร์ไพรส์ให้กันและกันเสมออย่างล่าสุดครบรอบวันแต่งงาน3เดือนนะคะหนุ่มพีทรู้ว่าแก้มบุ๋มไม่มีกระเป๋าชาแนลรุ่นนี้สีนี้ก็แอบไปซื้อมาให้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะถูกใจฝ่ายหญิงเอามากๆอีกด้วยรู้มาว่ากระเป๋าใบนี้ราคาถึง 200,000 บาททีเดียวก็เรียกว่าแข่งบุญแข่งได้แต่แข่งวาสนาแข่งไม่ได้จริงๆค่ะค่ะสำหรับนักธุรกิจหนุ่มพีทกันตพรกับนางเอกสาวแก้มบุ๋มนะคะเราจะเห็นว่ารักของเขาหวานกันจริงๆเลยนะคะตั้งแต่ยังไม่แต่งงานจนถึงตอนนี้และดูเหมือนว่าหลังแต่งงานแล้วความรักจะหวานเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะว่าแต่กระเป๋าแบรนด์เนมที่ว่านั้นจะสวยงามขนาดไหนนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ